สวัสดีนะครับผมนะคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผมเองนะครับผมนะอีมุน Channel แล้ววันนี้เราอยู่กันในเกมฟีฟ่านะครับผมนะ เออแล้ววันนี้เราก็มาไต่แรงกันเหมือนเดิมนะครับสองแมตช์นะ จะมาไต่แรงกันนะครับผม ที่เราอัดไปตอนที่แล้วนู่นเลยนะครับผมนะ ฟีฟ่า ตอนนั้นยังเป็นตอนที่ เรายัง ให้แม่ถ่ายให้ส่องกล้องหน้าจออยู่เลยนะครับ <laughs>
And a warm welcome on what is a fine day for football.
เจอทีมอะไรก็ ไม่รู้นะครับผม นะ
I'm delighted to be able to report.
โอ้โห เอ้ยมันมีวินิซิอุสด้วย
Joined for expert analysis
อ๋อทีมนี้โหดนะเนี่ยทีมนี้โหดนะเนี่ยเอ้ยทีมนี้โหด
ready for a potentially thrilling contest.
ผมมีโคเมกาเลเล่ด้วยนะครับเพิ่งได้มาใหม่นะโค เมกาเลเล่
What might we see today, Stuart?
จริงๆมัน กองกลางตัวรุกไง
Thanks, Derek, as always. This should be a
ไม่ใช่กองกลางตัวรับแต่ว่าไอ้นี้มันอีเวนต์สลับร่างมันก็เลยมาเป็น กองกองกลางตัวรุกนะครับผม มันก็คือ ซี เอ็ม นั่นแหละนะ ถูกรอปลาถูกป่าวะ ซี เอ็ม นี่คือกองกลางตัวรุกใช่ไหมคุณผู้ชมนะ ใช่ไหม ไม่รู้นะผมไม่รู้เหมือนกันผมผม เออผมก็ดูบอลนั่นแหละแต่ว่าผมไม่ค่อยไม่ค่อยศึกษาเรื่องนี้สักเท่าไหร่ โอเค
Now Harry Kane.
อุ้ยเอ้ยสวยโอ้ยเห็นไหมคุณผู้ชมมันแหลก โคมิกาเลเล่ปั่นตรงนี้สวยเออ ไม่ได้ปั่นดิยิงนะครับผมนะน่าจะยิงนะยิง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  เออเออผมได้เห็นท่าโค้งไม่กันเล่ดีใจสักทีนึงมันเพิ่งยิงนะ โอ้โหมันยิงโคตรคมเลยอะ ทั้งแบบ เฮ้ย มันโคตรเร็วเลยนะไอ้โค้งไม่กันเล่ดูมันวิ่งเนี่ยเมื่อกี้คุณเห็นปะ โอ้ยทำชิ่งเกินไปปุ้ยเกินไปเป้า
And teammates around him.
เกินปุย มุ้ยนะ ใจจริงๆนะโค้งหูดูแล้วผมจะกดวิ่งให้คุณผู้ชมดูนะ
Makelele.
ดู ดูมันวิ่งดิ
Now that.
มันวิ่งเหมือนแบบมันไม่เหนื่อยอ่ะ
Going forward well here.
เอ้ยผมเสียผิดเวลา เอ้ยสวยแล้วเอ้ย
Choupo-Moting.
จ้า
Level it.
ดูบาเยิร์นคลินิกว่ะคุณผู้ชม
This is turning
นั่นมันเหล็กเนี่ยโหมันเหล็กทุกเวลาเลยคุณผู้ชมเพราะว่าอะไรไหม ไม่ดีเออ
And he put it away nicely.
มันเหล็กอะไรช่วงโอ้โหนี่ไงเห็นไหม
They're back underway following the equaliser.
โคตร อุ้ยอุ้ยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเกือบเกือบนั้นนะเกือบนั้นนะเกือบรอดนั้นนะ
Committed challenge.
โคเมกันเล่ครับจากสวยมาก
Gattuso. Bellingham.
อันนี้เคนไปแล้วครับ
On the scene.
เคนไปแล้วครับแล้วตอกมาครับตอกมาครับ จังหวะนี้ใส่ปล่อยเออ ยิงตรงนี้คือคือสูตรของพี่แฮมนะครับแฮมไรเดอร์ มันคือสูตรของพี่แฮมไรเดอร์นะ ยิงตรง กรอบกรอบประตูนะ ขอบขอบ เหมือนกดเสานะเหมือนเสาอ่ะเหมือนกดเสาแต่ว่ามันจะ เป็นการ
Again, and Arsenal are leading.
แบบยิงไซส์นะ เฮ้ยใจเย็นอยากเอ้ยอะไรมันเนี่ยนิดเดียวนั้นนะนิดเดียวนั้นนะ
And he has options available.
ถึงแม้ผมจะเกลียดหงแดงลิเวอร์พูลนะครับแต่ผมก็มีตัวที่อยู่หงแดงลิเวอร์พูลนะ เพราะว่ามันไม่มีตัวจะเล่นแล้วจริงๆไง ผมเอามางั้นแหละโอ้มันไม่มีตัวจะเล่นนะกองหลังผมแบบกากๆทั้งนั้นเลย ตัวเดียวลามอสนั่นแหละเก่งแค่ตัวเดียวแหละ ที่ผมกากไม่รู้ โอ วี อาร์ ร้อยสิบแปดได้ยังไงนะ นักเลเวลนักเตะมันเยอะ ตัวแบกง่ายครับเคนนี่แหละ
Arsenal in front. And Stuart, how about your thoughts on that performance to this point?
อุ้ย สวยดิ อุ้ยโดนเบียดเอ้ยเคน มันต้องอย่างนี้นะครับผมนะจำเอาไว้นะครับเราต้องฝึกแบบเคนนะครับ เออ นี่แหละ โคตรเทพโคตรโหดโคตรเทพ ดูดิเหมือนแบบ โอ้โหโคตรเท่เลยอะโอ้ย ไม่มันบวกสามมันก็ไม่ทันหรอกนะ มันก็จะหมดครึ่งแล้ว
Time to go to the
มันจะหมดครึ่งแล้วผมเบียดผมเบียดเพื่อนตัวเองได้ไหมวะเดี๋ยวเดี๋ยวลองดูนะอันนี้ผมไม่เดี๋ยวเดี๋ยว เบียดเบียดนะเบียดได้โอเคโอเคมันมันจะมันจะมีอาการอยู่ มันจะมีอาการอยู่ โอเค มา มานี่ แต่จริงนะมานี่กับเคนเร็วกว่านะเร็วกว่าโคกปิกาเลเล่นะ
Forward with purpose and
ผมสังเกตดูแล้วนะ มันมันผมไปดูที่พลังยิงหมดแล้วแหละเพราะผมไม่ค่อยเช็ค สูตรแฮมไรเดอร์เออนี่แหละสูตรแฮมไรเดอร์ไปดีสี่หนึ่งสวย นี่สูตรของพี่แฮมไรเดอร์ พัง <laughs> โอ้โหแล้วดูสูตรของพี่แกดิโคตรคมอ่ะต้องใสๆอ่ะยิงใสครับพี่น้องเออ นะ จัดสุดจริงนะ
Plentiful supply. Four one currently.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออ เอาว่ะผมผมทำไมวันนี้ผมเล่นดีจังวะแต่วันนี้หัวร้อนหนักมากเลยนะคุณผู้ชม วันนี้ผมหัวร้อนหนักมากเลย
And in with a real chance.
ไปห้าหนึ่งไปเลยเออ ห้าหนึ่งไปเลย เชื่อไหมมันต้องมีหกหนึ่งบ้างแหละ มันต้องมีหกหนึ่งอ่ะ ไม่เอาสิบหนึ่งไปเลยเออนั่นแหละ ผมผมอยากต้องการผมต้องการสิบหนึ่งอ่ะแต่มันก็ยากอยู่เหมือนกันนะถ้าเล่นกับคนอ่ะแล้วสิบสิบหนึ่งหรือสิบศูนย์อ่ะ คือมันโคตรยากเลยนะคุณผู้ชม มันต้องแบบเก่งจริงๆอ่ะต้องเล่นแบบเล่นกับคน แรงกากๆอ่ะถึงจะได้อ่ะ แต่มันจะสิบหนึ่งนะ แต่ว่าถ้าคนกากเล่นกับคนกากมันก็คงเสมอกันนั่นแหละ อันนี้เขาน่าจะกากกว่าผมนะเพราะผมว่าผมเล่นกากพอตัวเลยนะ ผมกากอยู่แล้วแหละนะ ผมแบบเอาสนุกอะผมไม่เน้นเอาเทพหรอก ไปหกหนึ่งไปเลย เออเขาไก่มากเลยว่ะ เออทำไมเขาไก่ได้อย่างนี้วะ มันไม่มีตัวไหนเทพเลยนะของเขาอะ มันก็เทพอยู่บ้างแหละมันวินิซิอุสเนี่ยมันเทพแหละแต่ว่ามันเขาไม่ลุกเลยอะ เขาเหมือนปล่อยให้ผมยิงไปก่อน อีอะไรวะเนี่ยเน็ตของเขาไม่เสถียรแต่เขาไม่รับโชคชะตาของเขาอะดิ อืมเรียบร้อยหลุดหกหนึ่ง ร้องไห้นะนะผมว่าร้องไห้นะนะ ผมว่าร้องไห้นะ มีร้องไห้บ้างแหละเพราะว่าผมเคยเล่นเกมนี้แล้วโดนตบแบบยับยับเลยอะแล้วผมร้องไห้เว้ย จริงๆเกมนี้มันซีเรียสอยู่พอสมควรเลยนะ คือมันเป็นเกมที่ผมรักเว้ยแล้วก็พอโดนใครตบใครสักคนหนึ่งตบอะมันรู้สึกแบบ ยังไงวะ บอกไม่ถูกเลยอะคือมันจะร้องอะ อุ้ยไม่โดนดักอีกแล้ว ผมไปคุกคีอะไรกับมันตรงนั้นวะ มันไม่มันต้องมีเจ็ดหนึ่งวะเนี่ยน่าจะทันเจ็ดหนึ่งนะ นั่นไง ไป ไปเคน เอ้ยมามามา เฮ้ย
Over the top, into
หกอุ้ยนั่นไงเกือบลูกสุด
Finally comes to
ถ้ามันถ่วงอ่ะเห็นไหม ว่ามันเล่นบอทเล่นนะครับมันถ่วงแล้วแหละ
extra minutes.
บอทเล่นมันถ่วงแล้วเรียบร้อยหกหนึ่งไปดิถ้ามันไม่ถ่วงนะเจ็ดหนึ่งชัวชัว โอ้โห มันยับจริงๆนะหนึ่งนาทีครึ่งนี่โดนตบไปหกหนึ่งอะ ถ้าสมมุติเล่นสักสองนาทีครึ่งนะสิบสิบหนึ่งแน่นอน <laughs> นะต้องมีสิบหนึ่งอะ โอ้โหตาแรกก็เปิดมาสวยเสร็จแล้วนะครับชนะไปหนึ่งนะ เออ โอ้ คือแบบรัวๆครับนั้นๆไม่ใช่ผมเผยโอ้อะไรวะ ย้าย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 เออมา ผมว่ามันต้องมีร้องบ้างแหละนะถ้าเขาไม่ร้องเขาเก่งนะ เพราะอะไรรู้ไหมเกมเนี้ยมันเอาร้องอย่างเดียวเลยคุณผู้ชมมันร้องมากคือแบบ ว่าผมพูดเพื่ออะไรผมเคยเล่นแล้วผมร้องนะ ร้องไห้หนักมากเลยอะ ร้องจนตอนนอนอะ อุ้ยเจอทีมที่โอซิเมนอยู่อะ ทีมอะไรวะ นาโปลี ใช่ไหม ถ้าอ่านชื่อผิดขอไปเลยนะนาโปลีนะใช่ไหม ชื่อทีมนาโปลี
Is a fine day for football. I'm delighted to be able to report.
ถ้ามัวนผิดหรืออะไรก็คอมเมนต์นะ
Sitting alongside me,
เพราะว่ามันอันนี้จริงๆ ผมก็ไม่ค่อยรู้หรอกเอ้ยคนนี้เขาเติมเพราะเขามีฮาเลนหรือเขาซื้อมาจากตลาดนะ มีโอกาสซื้อมาจากตลาดนะเพราะว่าคนขายฮาเลนเยอะ แต่ว่าถ้าใครเติมอ่ะก็น่าจะแบบไม่ไม่ซื้อมาหรอก เพราะเจอช่วงนี้คนเติมมันเยอะครับ เอาเว้ยมัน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 ปลดล็อก skill นี้แล้วเหรอวะผมยังไม่ปลดล็อกเลย อุ้ยว่ามันโหดว่ะไอตัวนี้ผมเคยสุ่มได้นะตัวตัวเนี้ยเบอร์สิบเอ็ดที่มันยิงผมอะ เออผมสุ่มได้นะผมเพิ่งสุ่มได้เมื่อกี้เลยเพิ่งสุ่มได้ตอนผมที่จะไปโลตัสนะครับ
They go again. And Arsenal
เอ้ยแล้วเนี่ยค้างเนี่ยเป็นไรวะเนี่ย
last goal.
ผมต้องยิงออกก่อนว่ะ เคลียร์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 
Ramos.
เคลียร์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 
Danger is averted.
เอ้ย อะไรวะ เนี่ยมันค้างอะคุณผู้ชม
Marco Asensio.
แล้วมันค้างอีกแล้วอะ
Excellent defending. Really well played pass.
อุ้ยตีลังกาจักรยานอากาศยิงโอ้โห นี่ขนาดแบบขนาดนิ้วค้างนะครับเนี่ย ถ้าไม่ค้างนี่ยิงไปนานแล้ว เออเบาๆ yes พี่เคเราสุดจัดว่ะ ปง อุ้ยนั่นมันค้างลูกดูดิโอ้โหนิ่มๆนิ่มๆมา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 
Level pegging, one goal apiece in this game.
เฮ้ย
Strong but fair tackle.
อุ้ยมันโง่ไม่เอาบอล ไอ้โง่
Harry Kane.
เฮ้ยเฮดี้คิน
Jude Bellingham.
จุด จุดเออ ปาดมาก่อน ปาดมา ปาดมาให้โรตีอุ้ย
Really good authoritative tackle. Throw it here.
อะไรวะ ผิดพลาดทางโรติโก้เนี่ยอุ้ย เฮ้ยท่านี้คนคนแรงราชาเอ้ยคนแรงอ่า แชมเปี้ยนฟีฟ่าหรือฟีฟ่าแชมเปี้ยนเขาใช้บ่อยคุณผู้ชม อันนี้ผม ขนาดผมแบบสกัดมันยังไซโค้งเลยอะบนมันยังลอยไซโค้งเลยอะ อุ้ยโอ้ย
Found himself in. He really should be testing the keeper.
โอกาสเข้าเมื่อกี้คือเกือบร้อยอะคุณผู้ชม แต่มันไม่แต่มันไม่เข้า
Rodrigo. Harry Kane.
ร้อยละเก้าเก้าเมื่อกี้
And Bellingham.
เกือบเข้า
Rodrigo.
เฮ้ยสวย สูตรพี่แฮมแก ก๊อปมา
Well, he really read that.
ใช้ไม่ได้ผลด้วย อุ้ย วิ่งโอ้โห ถ้าเขาใช้แบบนี้ทั้งเกมผมแพ้อะ คือแบบมันใช้ง่ายเว้ยคือมันแบบไหลอะ เหมือนน้ำไหลเลยอะคือมันยิงง่ายเว้ยถ้าใช้ skill นะ ไปขอบขอบอะ ไปขอบขอบมุมเหมือนกดเสาอะที่ผมบอกไปสูตรแฮมไรเดอร์อะพี่แฮมเรานะ คือยิงง่ายชิวๆเลย เห็นพี่แฮมเขายิงมาเว้ยโอ้ดูดิ ดูมันเล่นดิ โอ้โหมันจะเอาทั้งเกมเลยไหมล่ะเพื่อน พุ่งมาสิบคนก็มันไม่อยู่อะ skill ลามอสรวมกันยี่สิบกว่าคนยังไม่เอามันอะ ลามอสเกมนี้มันกากครับ เนี่ยขนาดกัตตูโซ่มันยังกากเลย นักเตะมันกากหรือคนเล่นมันกากวะเอาจริงๆผมยังสงสัยมาถึงทุกวันนี้ ผมกากหรือนักเตะมันกากผมไม่รู้ ผมว่าผมน่าจะกากเลย ออกมา เออออกมาก่อนออกมาก่อนออกมาก่อนเออ ยังดียังดีโชคยังดีโชคโชคชะตานำพา เฮ้ย เมื่อกี้ทำไมเคนมันส่งวะ อันนั้นที่มันไปได้เลยนะน่ะ ผมไม่กดส่งเองแล้วแหละเออผมยอมรับก็ได้วะ อย่านะ อย่านะเว้ย อย่านะเว้ยเฮ้ย เฮ้ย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  เออนั่นแหละเอ้ยอย่าอย่าอย่าอุ้ยฮาเรียกมันยิงเบาๆไม่หรอกมันใช้หัวเข่ายิงเปล่าวะเมื่อกี้ดูภาพช้านะ เปิด มารอบอลลอยคุบโคกมา โอ้โหมันใช้ตีนยิงปกติ มันเข้าได้ไงวะ ผมนึกว่ามันยิงนิ่มเกินอ่ะมันยิงนิ่มเกินนะ นาซาผมไม่ควรพลาดนะนะนาซาผมโกด ร้อยสี่อ่ะ มันพลาดลูกง่ายอ่ะคุณผู้ชมคิดดูดิ ร้อยสี่อ่ะพลาดลูกง่ายอ่ะ มันไม่ควรให้อภัย ยิ่งจะโกร้อยเจ็ดนี่ไม่ควรเลยนะ เออนี่ไงดักได้ เฮ้ย เนี่ย skill มันค้างผมเป็นอะไรก็ไม่รู้ skill แม่งค้างอีกแล้ว ปัญหาบ่อยครับปัญหามือถือผมบ่อยแหละ แล้วมึงส่งอ่ะ ผมจะพูดคำหยาบไปนะเนี่ยแต่ผมไม่พูดหรอกครับผมจะปรับปรุงตัว <laughs> พอเนี้ยผมเริ่มหัวร้อนแล้วกับไอไอไอ skill ค้างเนี่ย ผมแพ้เกมนี้แพ้ เออจบนะสองตา เรียบร้อยชนะหนึ่งแพ้หนึ่ง จบปั๊บจบคลิปไปตัดแล้ว โอ้โหอะไรวะ ไม่ละไม่เอาละเออมันแพ้ได้ยังไงวะเอาจริงๆนะคุณผู้ชม เฮ้ย อ่า โอเคโอเคแพ้ผมยอมรับความพ่ายแพ้นะครับ ผมแพ้เนี่ยเออผมแพ้ อ่ะนะครับสำหรับคนไหนที่อยากได้โค้ชเมกาเลเล่อย่างผม เขาบอกมันจะมีภารกิจอย่างหนึ่งนะคะบอกว่าทำยี่สิบประตูในโหมดไหนก็ได้ในโหมด challenge ไหนก็ได้ในโหมดไหนก็ได้แหละให้คุณมาทำตรงนี้ดวลตัวต่อตัวนะคือมันจะจ่อๆแล้วมันยิงประตูได้เยอะครับ นะครับดวลตัวต่อตัวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยวคุณผู้ชมไม่รู้อีก เดี๋ยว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 ผมเสียชมพูแล้วกัน นะ อ่ายิงตรงนี้นะ เออตรงนี้แหละ โอ้โห โอเคไปละบ๊ายบายจุบุจุบุ